รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ เฮ้ยบอกให้รอด้วยไอ้คนไม่มีน้ำใจ ไอ้ไข่ตุ๋นบูดไอ้สบู่ไม่มีฟอง
บ้านคุณนี่พอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้อารมณ์นะครับ
อะไรนักหนาเนี่ยยิ่งรีบๆอยู่รถก็มาติดยังมาซุ่มซ่ามอีกเรา ไอ้ลูกหมูเอ้ยลูกหมู
ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา เดี๋ยวเสร็จงานฉันจะรีบตามไป ฉันพูดจริงๆ เออเออ คนอย่างฉันไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วนะ เออแล้วเจอกัน
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เอ้ย
รอด้วยค่ะรอด้วยค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยบอกให้รอด้วยไอ้คนไม่มีน้ำใจ ไอ้ไข่ตุ๋นบูดไอ้สบู่ไม่มีฟอง ไอ้หมอนข้างไม่ได้ซัก
เออคือผมได้ยินนะครับ
ขอโทษค่ะ
ชั้นไหนครับ
ชั้นสามค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ใช่คนไร้น้ำใจขนาดนั้น เออแต่ผมสงสัยว่า บ้านคุณนี่พอไม่ได้ดั่งใจก็ใช้อารมณ์นะครับ
นี่นายอย่ามาว่าฉันนะใครมันจะไปรู้หรอว่านายกดรออ่ะ ฉันไม่ผิดอย่ามาว่าฉันนะ
ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมแค่แซว
แซว ชายอะไรไม่รู้ปากไม่เป็นมงคลเลย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
มีอะไรไม่ทราบคะฉันมีธุระต้องทำ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่จะบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะลงมาฟังคุณบ่นอีกนะครับ เพราะเวลาคุณบ่นมันน่ารักดี ผมชอบ ไปก่อนเลยครับ ไว้เจอกัน
หืมนาย คุณประสาทฉันเหรอถ้าฉันไม่รีบนะนายโดนฉันตามไปเอาเรื่องแน่ สายแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันขออนุญาตตรวจเช็ครายชื่อ ของบริษัทที่จะเข้าร่วมเสนองานกับท่านประธานในวันนี้ก่อนนะคะ ได้เลยค่ะเลขาวัน
บริษัท ซี ยู เอ็ม ของพวกเราพร้อมเสมอครับ
บริษัท Lovely Kids ของจุ๋มก็พร้อมค่ะ เผลอๆ จะพร้อมกว่าบางบริษัทแถวนี้อีกค่ะเลขาวัน
โอเคค่ะ งั้นวันขอเริ่มเลยนะคะ คุณเนื้อทองกับคุณไอซ์บริษัท ซี วี เอ็ม ทุนจดทะเบียนบริษัท สามล้าน
มาครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปคุณจุ๋มจิตรชื่อฤทัย ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้าล้านค่ะ
มาค่ะ แต่ในอนาคตจะจดเพิ่มอีกห้าล้าน
ค่ะ
เลขาวันคะ
คะ
มีแค่สองบริษัทเหรอคะที่เข้าร่วมการเสนองาน
อ๋อ มีสามบริษัทค่ะ แต่อีกบริษัทหนึ่งยังมาไม่ถึง
บริษัทอะไรมาช้าจัง
เออ ไม่ช้าหรอกค่ะ มันยังไม่ถึงเวลา ถ้ายังไงขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ อีกประมาณสองชั่วโมง ท่านประธานจะเข้าที่ประชุมค่ะ วันขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
ครับ นี่เนื้อทอง แกว่าบริษัทที่ยังมาไม่ถึงจะเป็นคู่แข่งเราหรือเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอซ์แต่ภาวนาขออย่าให้เป็นแบบนั้นเถอะ เพราะแกก็รู้ว่าการเสนองานครั้งนี้มันสำคัญกับพวกเรามาก ถ้าเราไม่ได้งานบริษัทเราจบแน่
โอ้ย ฉันเครียดเลยอะแก
โถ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  ถ้ากลัวจนหัวหดขนาดนั้นก็กลับไปเถอะจ้า เพราะคู่แข่งตัวจริงของพวกเธออยู่นี่ ฉันจะพูดให้ฟังนะ ไม่ได้อวด บริษัทของฉัน สามีฉัน เขาเคยดิวงานได้
จริงเหรอคะ
จริง ฉันจะโกหกพวกเธอทำไม โกหกไปก็ไม่มีประโยชน์
เราซวยแล้วไอ้ เจองานหิน
แกอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน บางทีเขาอาจจะพูดข่มให้พวกเราถอยไปก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ให้สุด ลุยไปเลย
สู้
<laughs> บริษัทเด็กน้อย
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษนะคะที่มาสาย ยังทันเวลาอยู่ค่ะ
ลูกหมู นี่เธอเองเหรอ ที่เป็นบริษัทที่จะมาเสนองานกับพวกฉัน
ค่ะ ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะมาเจอคุณจุ๋มที่นี่ ลูกหมูดีใจมากเลยนะคะ
แต่ฉันไม่ดีใจ ฉันไม่อยากเจอเธอ ฉันว่าเธอมาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยนะ ไม่ต้องมาเสียเวลาแข่งกับฉันหรอก เพราะการเสนองานครั้งนี้ ฉันชนะเธออยู่แล้ว
มันก็ไม่เสมอไปหรอกค่ะคุณจุ๋ม ดูที่ผลงานดีกว่า
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จัก รู้จักดีเลยแหละ ยายลูกหมูกับพี่สาวมัน เคยทำงานอยู่ในบริษัทฉัน พอได้ดิบได้ดี สองพี่น้องก็รวมหัว ทำตัวเป็นวัวลืมตีน ปีกกล้าขาแข็ง ไปเปิดบริษัทเอง เนรคุณ
พวกเราไม่ได้เนรคุณนะคะ คนเราก็ต้องมีทางเป็นของตัวเอง ทุกคนล้วนต้องเติบโตกันทั้งนั้นล่ะค่ะ
แต่ฉันไม่อนุญาตให้เธอเติบโต คนอย่างจุ๋มจิตรชื่นฤทัยเหยียบใครแล้วต้องเหยียบให้มิด
เนื้อทอง ฉันมีแผน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเธอรอดู ผมเห็นด้วยนะครับ นี่เธอกลับไปเถอะ คนเนรคุณอย่างเธอไม่ได้งานหรอก
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่กลับ พวกคุณสามคนอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะคะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ โอ๊ย
เป็นยังไง
อุ้ยเธอ ยังไม่ถึงหน้าฝนเลยนะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำอะไรหรอเนื้อทอง
ก็ ลงไปจับกบจับเขียดยังไงล่ะ
เอาไฟฉายไหมจ๊ะ
ทีนี้จะกลับบ้านได้หรือยัง นี่เป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งนะ
เอาเอาเธอไม่ได้งานนี้หรอกนะ จะรีบหนีไปไหน
ฉันว่าคู่แข่งเราหายไปหนึ่ง
จริง
เป็นยังไงคะท่านประธาน เรียบร้อยไหมคะ
ผมตัดสินใจได้แล้วนะคุณวัน ว่าผมจะเลือกรับการเสนองานจากบริษัทไหน บริษัทที่ผมจะเลือก ก็คือ
ไม่ต้องมาลุ้นหรอกแกไม่ได้
เราคงไม่ได้จริงๆสินะ เมื่อเช้าว่าเขาไปด้วย ไม่คิดว่าเขาจะเป็นท่านประธาน
บริษัทวีคิสมายของคุณลูกหมูครับ
ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับคุณลูกหมูหน่อยค่ะ
เออฉันได้เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ฉันไม่ยอมนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ พวกเราเห็นด้วย
มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับท่านประธาน
มันไม่ยุติธรรมยังไงครับ ในเมื่อผมเป็นคนตัดสินใจ
ใช่ค่ะ การตัดสินของท่านประธานถือเป็นอำนาจสูงสุดในการคัดเลือกนะคะ
ท่านประธานคะ ฉันขอเหตุผลหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงเลือกมัน ขอเหตุผลที่มันพอฟังได้ด้วยนะคะ เพราะถ้ามันฟังไม่ขึ้น ท่านประธานต้องเสียภาพพจน์แน่
อยากฟังเหตุผลจริงๆเหรอครับ ผมจะบอกให้ก็ได้ ที่ผมเลือกบริษัทของคุณลูกหมู ก็เพราะว่า
ฮัลโหลค่ะพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ แต่ว่า หนูเจอคุณจุ๋มด้วยนะ เขาไล่หนูกลับ แล้วก็แกล้งหนูสารพัด พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก หนูไม่คิดอะไร ปล่อยเขาไปเถอะ โอเค หนูจะสู้ให้ถึงที่สุด คนดีอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว จริงเหรอ
เธอเป็นคนดีจริงๆ
เหตุผลแค่นี้เองเนี่ยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันไม่ใช่เลยนะครับ
จริงค่ะท่านประธาน เห็นมันพูดจาเป็นคนดี ก็ไม่ใช่ว่ามันสมควรที่จะได้งานนี้นะคะ ของแบบนี้มันต้องวัดกันด้วยผลงาน ไม่ใช่ความสงสารหรือความเห็นใจ รบกวนท่านประธานเลือกใหม่เถอะนะคะ
ไม่ครับ ผมเลือกแล้ว คำไหนคำนั้น
ท่านประธาน
นี่ท่านประธานจะไม่ให้งานพวกเราเพราะยายลูกหมูคนดีคนนี้ไม่ได้นะคะ
ที่ผมไม่ให้งานพวกคุณ ไม่ใช่เพราะคุณลูกหมูหรอกครับ แต่เป็นพวกคุณมากกว่า ที่คิดไม่ดีกับบริษัทของผม
ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ พวกเราจะคิดไม่ดีกับบริษัทท่านประธานได้ยังไง
เลิกเสแสร้งเถอะค่ะ พวกเรารู้ความจริงหมดแล้วค่ะ
นี่พวกเธอ พวกเธอมาร่วมมือกับฉันไหม
ร่วมมืออะไรครับ
ก็ยอมให้ฉันได้งานนี้ไง ฉันกับสามีเคยโกงบริษัทนี้ได้กำไรไปเกือบร้อยล้าน ถ้าพวกเธอร่วมมือกับฉัน ฉันจะแบ่งกำไรให้คนละห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วพวกเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าพวกเราจะได้เงินจริงๆ
คนอย่างฉันไม่เคยหักหลังใคร เรื่องผลประโยชน์ ฉันนี่จ่าฝูง สรุปพวกเธอตกลงไหม
เนื้อทอง ฉันว่าน่าสนใจ
อืม โอเค ดิว ฉันจะร่วมมือกับคุณ
โห ท่านประธาน แบบนี้มันเกินไปมากเลยนะคะ
งูพิษชัดๆ
ท่านประธานรู้แล้ว
มันไม่เป็นความจริงนะคะท่านประธาน ท่านประธานอาจจะตาฝาด
คุณจุ๋ม คุณทำแบบนี้ได้ไงคะ เขาอุตส่าห์จะให้งานคุณแท้ๆ ไม่ซื่อสัตย์เอาซะเลย
จริงอย่างที่คุณลูกหมูพูดนะครับ ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่ทุกคนควรจะมี คนไม่ซื่อสัตย์แบบพวกคุณทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ จำเอาไว้ด้วย
จุ๋มขอโทษค่ะท่านประธาน จุ๋มผิดไปแล้วที่คิดแบบนั้น
พวกเราก็ขอโทษค่ะ พวกเราโดนเป่าหูจากคุณจุ๋ม
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ไม่ครับ หมดเวลาของพวกคุณแล้ว เชิญพวกคุณออกไปจากบริษัทของผมเดี๋ยวนี้
อ๋อคุณจุ๋มคะ ไอเรื่องที่คุณกับสามีคุณรวมหัวกันโกงบริษัทท่านประธาน ฉันจะทำเรื่องดำเนินคดีย้อนหลังให้หมดเลยค่ะ
ไม่นะคะอย่าทำอย่างนั้นนะคะเลขาวัน
ไม่ค่ะ ฉันจะทำ
ฉันไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
ยังไม่ไปกันอีกเหรอครับ หรือจะให้ผมติดแบล็คลิสต์บริษัทพวกคุณ
อย่านะครับ อย่าไปที่บริษัทของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แค่นี้บริษัทพวกเราสองคนก็จะแย่อยู่แล้ว ไปกันเถอะไอ้
ไปไปไปเถอะทอง
คุณ ไหนคุณลองบ่นให้ผมฟังอีกทีสิ เพื่อผมจะหายเครียดกับเรื่องพวกนั้นบ้าง
ท่านประธานคะ ไม่กล้าบ่นแล้วค่ะ
แหมแหมแหมท่านประธาน ยิ้มหวานเลยนะคะ
โถคุณวัน มันก็ต้องมีบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมคุณลูกหมู
คะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน